สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจสีไปเจอบทความดีๆ อยู่ในเพจของ เอฟ ซี ทีมงานทนายตั้มหรือว่าเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนั่นเองนะคะ ผู้ที่เอามาโพสต์ก็คือแอดอาคมนะคะ เอาบทความของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดมาโพสต์นะคะเพื่อนๆคงจะทราบกันดีว่าทนายตั้มนั้นท่านเป็นนะคะทนายที่ดูแลคดีให้ลุงพลอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคดีใหญ่นั่นก็คือคดีของน้องชมพู่นั่นเองนะคะ วันนี้มาดูว่าทนายตั้มมีการโพสต์นะคะว่าอย่างไรนะคะ ท่านเขียนว่าการสู้คดีเพื่อคนที่เป็นรองมันไม่ง่ายเลยครับ ยิ่งบางครั้งลูกความเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคดีได้รับความสนใจจากประชาชน แรงกดดันจากสังคมและข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกความและทนายต้องแบกรับนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งทนายตั้มบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มีค่าและมีความหมายต่อชีวิตการเป็นทนายของผมนั่นคือของทนายตั้มคือการที่ลูกความของเขาได้รับความยุติธรรมจากคดี และสิ่งที่ทนายตั้มมีให้ลูกความทุกคนคือ ทนายตั้มบอกว่าผมจะไม่ทอดทิ้งคดีและสู้ไปจนถึงปลายทางของอุโมงค์นะ ถ้าคิดจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันแล้ว ชนะก็ไปด้วยกันนะคะแพ้นะเจ็บก็เจ็บด้วยกันนะขอบคุณขอบคุณบทความดีๆของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไว้ณที่นี่นะคะ วันนี้เจสัวฟูนะส่งกำลังใจไปให้ทนายตั้มผู้ที่ดูแลคดีนะน้องชมพู่ให้ลุงพลอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็นะคะคดีก็อยู่ในช่วงนะที่พวกเราต้องติดตามกันอย่างเข้มงวดในแต่ละวันนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ วันนี้ฝากคลิปดีๆไว้สั้นๆเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ